ไม่เอาอ่ะเอา item ทรงพลังเอ้ยแชมเปี้ยนก็น่าสนแต่เอา
ก็ได้2อันปะ
artifact ผมอยากได้ตังค์ต้นเกมอุ้ยขายดิเนี่ยขอร้องอะเอา artifact item ขายให้ได้ต้นเกมเถอะ
<laughs> ทำไมอ่ะชอบอ๋ออยากรู้เลยก็เดี๋ยวด่าน 1-3 ก็ขายได้แล้วไง หืม คุณดูผมขาดทุนบาทหนึ่ง ปื้มพี่ได้ คอกเมา3ตัวเมื่อกี้
ฮะอ๋อแล้วขาดทุนเลยเหรอ
ก็ใช่มันรวมร่างให้ไงก็เลยนับว่าขาดทุน
Feeling lucky?
บาทหนึ่งนะครับเนี่ย โอ้โหไม่มีของไอ้นี่เลยอ่ะ โซแซดว่ะ
อยากเล่นไซเบอร์เนติก
Like fish in a barrel.
หรือไม่ก็ โอ้มันบาส8นี่หว่ายากละ
พี่จะพยายามขึ้นเลเวล9บาทเดียวเองเกมบอกเกมไม่ไหวไง
เออ ง่ายดี
สปูน คอกมาวานา30ได้รับระยะโจมตีไม่จำกัดความเร็วโจมตี 60% และการโจมตีจะสร้างโบนัสความเสียหายเวทจากพลังชีวิตสูงสุดเป้าหมายเป็นเวลา3วิก็คือพอมานาเต็มปุ๊บก็จะมีเวลา3วิในการพ่นปุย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 
With honor.
Nakama.
Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกม เปิดเติมเกม TFT Mobile ในราคาสุดคุ้มถูกกว่าเติมเองแน่นอน สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและในไลน์พร้อมทั้งบริการตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกม TFT Mobile บนเว็บซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้อีกนะ พร้อมกับบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ยิ่งเติมยิ่งคุ้มแบบนี้ต้อง Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกม โอ้ซาย่า Sniper Force Holy shit Holy fucking shit นี่ปื้มพี่เป็น Battle Legend ใหม่
พี่คือกวาง
ใช่
กวางเจียวหลัง
มันคืออะไรวะกวางโคมไฟปะ
แต่คอมที่พี่เจอไอ้คอมที่สองเมื่อกี้ผมก็อยากเล่นเหมือนกันนะอยากแบบถอดสมองเล่น
I have my orders.
ครั้งนี้กดไหมมันอยากขึ้น9แล้วไปเล่นหาพวกตัว Legendary เล่น นั่นกวางเหรอผมนึกว่าจิ้งเหลนวิหมิ่นน้อง น้องจะน่ารัก ก็มารีโลไม่น่าสนหรอครับเราไม่ได้ฟังที่ผมพูดแล้วผมจะเล่นอะไร โอเคผมจะแยกแล้วกันนะถามว่าคอกเมารีโลน่าสนไหมน่าสนครับแต่ถ้าเล่นคอกเมารีโลก็อย่าไปใส่โชจินให้มันเพราะว่า skill มันไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับโชจิน ส่วนที่ผมพูดแต่แรกไว้ว่าผมจะไปเล่นเวล8เวล9หาอะไรเล่นแค่นั้นเอง ก็มอต้องไปใส่ กุนซูตีกระจายอะไรพวกนั้นอะจะเก่ง red buff ก็ได้อะ red buff กุนซูตีกระจายคอกเมาเก่งมากเพราะพอ mana เต็มมันจะยิงไม่จำกัด แล้วก็ยิงรัวยิงกระจายยิงติด red buff อะไรเงี้ย
เขามารีโลไม่น่าเล่นเหรอพี่
มึงจะเอาอีกคนใช่ไหม
ไอ้อะไร พี่ถามพี่เฉยหรอปะอยากได้ธนูจังอ้าว
ธนูนี่ร้องยังไงอ้าว
Cybernetic มันเก่งยังไงวะคอมมันดูไม่เก่งเลย
มันต้องใส่ของอะแค่นั้นแหละก็จะได้เลือดกับ
แค่ชิ้นเดียวนะ
ตามจำนวนชิ้นไงตามที่มันเขียนอะ
โอ้
Cybernetic ที่มี item อย่างน้อย1ชิ้นจะได้รับพลังโจมตีและพลังชีวิตเพิ่มเติมสมมติปื้มเล่นไซเบอร์3ใช่ไหม เฮ้ยหรือว่าแค่ชิ้นเดียววะจำไม่ได้วะจำไม่ได้ ถ้าเท่าที่อ่านอะก็คือ
เห็น
เหมือนเท่าที่อ่านคือพี่เข้าใจเหมือนปื้มอะก็คือนั่นแหละอะไรนะ
ว้าว
ที่พี่อ่านพร้อมกับปื้มก็คือเข้าใจว่าใส่ได้แค่ชิ้นเดียวไม่รู้ว่าใส่เพิ่มมันได้ stat เพิ่มไหม จิง 3.5 ใส่เหมือนจิงเซตปัจจุบันเลยหรือเปล่า ใช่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 คุณซูเจาะเกาะเลดเบดอ่ะใช่ใช่คุณซูเจาะเกาะคีก็ได้จิง เอ้ยไม่ต้องใส่ อ๋อเออว่ะไม่ต้องใส่คีนี่ว่ะเพราะว่าจิง 3.5 ไม่มี skill จิง 3.5 ไม่มี mana อย่าไปใส่คีให้มันไม่คุ้ม เพิ่มเห็นคอกเมาเว้ยยืนยิงอยู่ข้างหลัง จิ้งเหลนนี่พี่ได้มาเหรอจิ้งเหลนเอ้ย น้องกวาง <laughs> เหลนแม่ไงสัส
ไอ้กระจงอ่ะ
กระจูส่วนปากกระจูกระจุมประจำบ้าน มันร้องไงนะ หูกระจงควรปลูกห่างจากให้ตัวบ้านได้มาจาก part อันนี้ตัวฟรี part รอบนี้คุ้มไหมครับเห็นมีสนามแค่เม็ดเขียว
ก็แค่เปิด
part มันแยกกัน2 part นะ ก็คือมี part ของ เซต 3.5 กับ part ของเซต 10 part ของเซต 10 มี2สนามนะแต่ว่า 3.5 มีแค่1สนาม แต่ว่า part 3.5 จะถูกกว่าคุ้มไม่คุ้มไหมก็อยู่ที่มึงไงไอ้สัส
จริง
ที่ตอบซะดีเลยลงท้ายซะหยาบเลยมันอยู่ที่มึงอ่ะมึงคิดว่ามันคุ้มไหมล่ะ ถ้ามึงถามกูก็คุ้มทุกอย่างอ่ะ part เฮ้ยผมเล่นไอ้นี่ดีกว่าเมื่อกี้เราแพ้ใช่เมื่อกี้ผมอยากลงคอกมาเพื่อเอา win streak นะรอบนี้ผมแพ้ผมก็เล่นคอกมาแล้ว เราได้บาทมาแล้วผมจะเอาบาทไปปั๊ม EXP บาทจะปั๊ม wave โง่นี่ไม่ได้นะ wave monster เนี่ย wave monster mana บาทจะไม่เด้ง ที่ผมอยากได้ไอ้นี่บาทขอน้ำตาขอน้ำตา ได้น้ำตาผมจะขอบคุณมากไม่ใช่ล็อต น้ำตาเพื่อนน้ำตาไอ้ปื้มเกมไม่ให้อีกแล้ว Tear of the Goddess Tear of the Goddess โอ้ย ต้องใส่นะผมจะมาปั๊ม
Feeling lucky?
เอียกพวยหัวคี
โอเค ได้ละ เวนเป็นCybernetic Blade Master Sniper
เอ้ยเกวนเอ้ยไม่ใช่เกวนเวนเก่งนะ
เนี่ย
เออ มันกิ้งยิงอ่ะมันหลบได้หลบเหมือน Edge of Night เลยผมต้องการอีก8 XP อันนี้มันได้รอบละกี่ XP รอบละ1 บาท8 cash ดิ8 cash โชว์ 3ละโอ้ย ได้อยู่3 cash ได้สัตว์ late game specialist ปะ น่าสนใจนะได้33 บาท ไปอยากซื้อตัวละครจังแล้วอยากขึ้นเวลด้วยผมเล่นอย่างนี้ปะขายอย่างนี้ผมไม่มีตังค์นะ ไอ้ปื้ม
ไม่พี่
ไม่มีอะไรจับฟู่พี่เอา late game มาละพี่ไปวัดดวงกับ33 บาท late game buff มาปื้มพี่นั่งอ่าน late game specialist buff มามันบอกว่าเพิ่มจาก30 บาทเป็น33 บาท ขอ3 cash บาทเอ้ยขอ cash เดียวก็พอแล้วปะ17 18นี่ไงแล้วเธอหน้าเราเวล6เวล6ไปซื้อเลย ซูมช้าแต่มันแรงนะปื้ม
พี่แต่เวนอันเนี้ยดีอยู่เวนนี้ดีอยู่เวน สนุกละ
มันแรงแบบ โรนอย่างแคบ
เล่นเป็น ไซเบอร์เนติก
Cybernetic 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 คือ
แวมไพริก
I have my orders.
ปื้มไม่ด้วงดีดกับพี่เลยวะหลุมกะปิหลุมกะปิหลุมกะปิคือ
แวมไพริก โอเคผมคิดออกแล้วผมเล่น comp อะไรดีกูเล่น Blade Master โง่ๆเลย
เก่งนะเว้ย Blade Master
โดน กู เวน Blade Master
ก็คนเมื่อกี้ไงที่เล่น
จบไป
Blade Master
เหรอ
ที่ได้ที่สองที่มันโดนพี่ตบอ่ะ
เอ๊แล้วเดี๋ยวผมก็จะไปโดนพี่ตบไง
มันโดนพี่อุดรีหลุมกะปิหลุมกะปิหลุมกะปิคือดวงดีปื้มกูจะตายละ
แต่ก็ต้องมี sniper ให้เวนพี่ก็เลิกร้องเพลงนะ
ปื้มพี่ขอล็อตขอล็อตเอาอะไรคุยกูก่อน
เอาผมเอา item อะไรก็ได้ตะหลิวแม่งเงี้ยจบ
ก็ทำ Blade Master ไง
Blade Master
Blade Master 9 มันตันเท่าไหร่วะ
โอ้ย Blade Master อิลิเลียเป็น Cybernetic ด้วย
9นี่หว่า
ก็ทำอีกตัวเป็น
Blade Master 9
อัปปิงของโหดมา
ยังไม่มีเฮียอะไร2 ดาวสักตัว ผมอยากได้ผมรีบขึ้นเวลเพราะผมอยากไปหาไอเนี่ยนากับทีโม่เพราะถ้าเราได้มาเราจะได้แอสโต3ใช่ไหมแล้วบาทจะใช้มานาน้อยลงแล้วมันจะปั๊ม XP แบบบ้าระห่ำ
Cybernetic เวนจบ
บาท2 stat 2 ดาวมีประโยชน์ อ๋อ2 ดาว2 ดาวจะ cast ไวขึ้นเรื่อยๆ5
พี่ช่วยดูสกอร์ด้านข้างหน่อย
เออว่ะ
อยู่พี่เนี่ย
หนักกว่ากูอีกนี่ว่ะไอ้ผมมันหนักกว่าพื้นเหมือนนี่ว่ะ ไม่ใช่ผมไม่ได้ตังค์จาก ไอ้นี่เลยอะ Space Pirate อะ My God อันนี้ โกแมนเชอร์ โอ้บาปตายแล้วได้แคสเดียว พี่จะตายแล้ว
อะไรนะ
รอบนี้เรามากัน ในส่วนของคำว่าเกมไว
ความกาก
อุ้ยปื้ม 1% ลูลู ไม่ใช่ลูลูเนี่ยผมเสียดายแม่งไม่มี damage เว้ยดูดิเสกศัตรูที่อยู่ใกล้ที่สุด2ตัวเป็นระยะเวลา2วิ stun พวกเขาและทำให้พวกเขากระโดดไปรอบๆอย่างไร้จุดหมายศัตรูที่ถูกเสกจะได้รับความเสียหายเพิ่มเติม 5% คือแม่งเก่งมากนะแม่งเสกไม่มี damage มีข้อเสียอย่างเดียวเลยแม่งไม่มี damage นี่แหละทีโม่มาแล้ว โอเคทีโมมาก็คือตามที่เราคุยกันไว้ ถ้างั้นผมต้องเปลี่ยนแผนเป็นแบบนี้ นี้นี้นี้ นี้ นี้ เป็น Astro Mythic นะครับ ก็คือไม่บาทมันจะเก่งแค่มี Astro มันเก่ง เรา damage ไม่มีเราต้องเอาทีโมมาเติม โอ้ยเฮียแคลินสูบหัวหลุดแล้ว ปื้มจะตายแล้ว ปื้มเราอยู่ไม่ได้เซิร์ฟนี้เป็นนัก reroll เวนแต่ละคนเวล7เหลือ10 บาท10 บาทกันหมดนะ
โลกะ
item อีก แวนชีฟ ผมไม่มีอะไรส่งดาวเลยอ่ะมันเท่าไหร่นะคนดูมัน80 บาทใช่ไหมหมายถึงว่าเวล8ไป9อ่ะผมเก็บ80 บาทแล้วผมรีบขึ้นแล้วผมก็ roll เปลี่ยน comp อีกทีหนึ่ง item ผมพร้อมละอยากเห็นทีมยานมังกรลบมังกรลบกากเลยต้องตั้งบอร์ดไอ้นี้มาเก่งๆยานลบต้องตั้งเลเบลมาแล้วก็แปะเอโซไว้เป็น damage เสริมตอน late การมันทีโม นั่นแหละ โชจินกุนซูชีฟอะโยน ลดบอร์ดให้มากที่สุด โอ้งูฉกรัวๆเลยแล้วทำไมบาทไม่เห็นมีมีฟให้กูเลย
โดนลุม5ตัวแม่งกิ้งยิงกิ้งยิงกิ้งยิงจิ้งจิ้งจิ้ง
กิ้งหลบเหรอกิ้งหลบ
โหดชิบหาย
ไอ้ปื้มพี่จะตุยแล้ว56 3 turn เนี่ยผมต้องรอดให้ได้คนดูเรารอดได้เราขึ้น9ได้ เอากูจะตายไปพร้อมกับ late game specialist อะมาเปลี่ยนปื้ม2 ดาวไงเอ้ย2 ดาวแล้วเก่งแล้ว เอาปื้มมาหา3 ดาวแล้วพอแม่งเหลือตัวเดียวโอ้ยเจอยี่ปื้มอีกเหลือตัวเดียวแม่งกิ้งหลบกิ้งหลบปื้มเห็นนะยี่โคตรน่ารำคาญ
ใช่เมื่อกี้ผมลองแล้วแม่งอยู่มุมคนเดียวโดนลุม5ตัวแม่งกิ้งยิงจิ้งจิ้งจิ้ง
บอกแล้วเซตนี้มัน มหากรรมมะเร็งเยอะ ดู
ดูดิ
ปิ้วปิ้ว
damage อยู่ damage โอ้ โอ้
เมท 4,000นะเฮียเล่นอยู่คนเดียว
โอ้ตาย พี่ขอร้องนะครั้งหน้าอย่าพาผมมาเล่นเซตนี้อีกนะ นี่แต่โอ้
ทำไมอ่ะ
นี่แต่ตัวงู
ไม่ชอบเหรอตัวโง่อ่ะ
โอ้โห พี่ชอบเหรอ
ไม่ชอบ กูจะตายแล้วนี่เฮียยังไม่ได้โลเลยจริงผมต้องโล2
เออ
ดาวแต่ผมขี้เกียจโลอ่ะ PGP ป่ะเฮ
เฮ้ย
้ย ผมเห็นตัวพลิกเกมผมเห็นตัวพลิกเกม
ไอ้เหี้ย มันเอาตัวนั้นไปละ
นี่ไง กูได้ตัวพลิกเกมละผมโลละผมโลละ แล้วตัวพลิกเกมละ
เฮ้ยอยากได้ตะหลิวอะแม่งออกก่อน
เดี๋ยวเอาทีโมออกเอา Janna ลงนะครับ Janna ก็คือของทีโม่3 ชิ้นเนี้ยแล้วก็โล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 บอดหน้าแข็งๆแต่อีกใจหนึ่งก็ไม่อยากโลอ่ะคนดูเราก็แค่กัดฟันปะวะ ปล่อยให้ฟันมันแตกไป ปล่อยให้หน้าที่ของฟันมันแตกไป ลิตเติ้ลบิดโลแล้วกัน แวนสี่ป่ะแวนไม่สี่ขาดหนึ่งอะแตกหมดปากครับ เอ๊ะขี้เกียจโลอะ แต่ Janna นี่เก่งมากนะ ถ้ายื้อได้ โชจินแซลิกซีฟจงซูมาแล้วลมสอง อุ้ยอย่าลมสาม มา ลมสี่ ลมห้า ลมหกไอ้เฮียมีแต่ลม damage ไม่มี เฮ้ยปึ๊บ ปึ๊บสอง
พี่ แม่งกูเห็นได้ยินเสียง3ดาวมันเก่งเหลือ เกิน
Where am I needed? Are they one as one?
จะได้แค่นี้ว่ะ
เจอเทรช โอเคสวย
ที่เลือดหนึ่งเจอกับเลือดหนึ่ง นี่ผมไม่เจอ Janna เลยเวล9อ่ะ มาดิ มา ผมยังอยู่
ที่ยังยืนอยู่ได้
I stand I still here I can still เชื่อได้ GP มาตอนนี้อะนะกูถามจริง คือผมไพเรต4ได้แล้วแต่ปื้มพี่ไพเรต4เลือด2แปลว่าอะไร
มัน ค่อนข้างที่จะแบดนะ
มันไม่น่าเล่นอ่ะผมขายไพเรตไปเลย ต้อง Janna 2 ดาวอ่ะเกม ไปก็เฮียแล้วมันเล่นไม่ได้ แต่ซื้อไว้ได้เผื่อ2 ดาว
All the colors.
ลูลู2เหรอ
Where am I needed?
ลูลูมีมันหมัดให้ลูลูปะโชจินอันนึงก็ไม่มีเฮียอะไรเร่งมานาลูลูสักอัน
The fuck กูก็ไปสิรอเชี่ยอะไร
นาอีกตัว เนี่ยผมชอบเตงและเกลียดในเวลาเดียวกันเนี่ยคุณได้ลูลู2 ดาวมาแม่งดู nothing ใส่ของให้แม่งก็ไม่ได้
Stars hear me.
ตัวแม่ง damage ไม่มี การมัน เออ ปืนเพียงอยู่
แน่ ไม่เป็นไรเจอ
แออะไร
ผมใช้เทสใส่เทสลงไปละมึงโดน
ลิง2ตัวลิงแทน ตอนนี้เราไม่มีอ๋อเรามีแวนการ์ดจริงๆลิงแทนไอ้นี่ได้นะแต่ว่าผมอยากได้ astronaut จริงๆแม่งไม่ต้อง astronaut ก็ได้นะว่า นา2ต้องขายใครขายนี่
โอ้โหมีสองตัว
มามหากรรม CC ของผม Let's go ครับ
Stars hear me. For life.
Enjoy Enjoy นา CC อีกที นาเขาไปทุบ Perfect Tank ทุบทุบเชียพลโดนมาดิมาดิมาดิฮิวจาก Janna อีกเอ้ยฮิวจากโซลกาอีกมา มาดิ ตัด ผมต้องหา ผมมีแผนอยู่จริงต้องทีโมโอ้ลิง2ลิง2ขายนี่ครับปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็เติมตัวอื่นได้ เติมตัวอื่นได้เพราะว่าเราต้องการแค่นี้แหละ Mythic 4 Vanguard 2อะ พี่ไม่เจอ Janna ไว้ปื้ม เติมโคโนไปนะครับได้ใคร speed 10% 7 วิ
For life.
ไอเจาะเวทจากลิง เฮ้ยมันดูดลิงเราไปแล้วกอดอะ กอดตายสวย มา รู้จักมหากรรม CC ป่ะเหี้ย มา ใครไม่มีควิกซิลเวอร์มึงต้องร้องไห้อ่ะ
Stars hear me.
มาดิ มาดิ มา
For life.
ต่อไปก็กูสิ
ขอ Janna Janna
หยิบ Janna เร็ว
Janna Janna บอกคนแรก Janna แล้วฟิโล Janna เขาดูขอร้องขอร้องฟิโล Janna ฟิโล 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 Janna for win lobby ฟิโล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 
ผมไม่เจออิลิเลีย
อุ้ย ไอ้เหี้ยไม่มีตังค์ไอ้สัส อ๋อมีขายเสื้อหลัด โอเคโอเค
The tempest is upon me.
โอเคโอเค เฮ้ยเราจะสู้เอสเรียวยากนะครับเพราะว่าเอสเรียวเป็น LE แต่ว่ามันสุ่มอ่ะ ผมก็ต้องยืนแบบนี้ อุ๊ย สวัสดีนับ
แต่ตอนหน้าแม่งเล่นเฮียอะไรไม่ได้
สวัสดีนับรู้จัก Janna ไหมนับ
โลไม่เจอ
งงลมหนึ่ง
โอ้เพิ่งมาเจออิลิเลียคืองงมาก
ลมสอง ลมสาม ว้าวลมสี่ ปื้มอยู่พี่ก่อนปื้มอยู่พี่ก่อน ปื้มไปไหนแล้วปื้ม ปื้มไปปื้มเงียบๆปื้มมาโหลโหลปื้มปื้มมึงอยู่เปล่าปื้มปื้มมึงอยู่เปล่าปื้ม ปื้มไปไหนคุยกับพี่ก่อนมึงไปไหนแล้วเนี่ย ปื้มดูมาดูลมพี่มาดูลมพี่มาดูลมพี่
Report
มา
ปิดการมองเห็น
ลมหนึ่งครับ
ยกเลิกการติดตาม
ลมหนึ่งนาซีซีลมสอง
กด report ช่องนี้
มาลมสามไป
บล็อกและช่องนี้
ลมสาม
ไม่เล่นด้วยแล้ว
For life.
ลมสี่มา ไม่ต้องเล่น ลมห้าเอามา
ยกซะกูเป็นลมเลยจัด
นี่แหละปื้ม Janna โอ้ยมันลมไปเลยเหรอ เหลือเอสเรียวอ่ะไม่รู้ผมสู้ได้ไหม
ผมเข้าพาวเวอร์รอแล้วเดี๋ยวกูไปลมในนั้นแทน
นี่ผมเกลียดเอสเรียวมากนะคุณเดี๋ยวผมอ่านคำอธิบายเอสเรียวให้ฟังนะครับยิงคลื่นพลังใส่ศัตรูแบบสุ่ม เนี่ยอ่านแค่นี้ผมก็เกลียดเอสเรียวแล้ว เพราะผมเคยเจอเอสเรียวแบบ cast แรกแม่งยิงใส่ Janna พี่ผมแพ้เลย แบบแม่งต้องวัดที่
ใช่
cast แรกเอสเรียวอะถ้าไม่โดนเราเราก็คือเรารอด ถ้าโดนก็คือไปแพ้ได้เลย
นี่ไงผมลืมอะไรไป
โอ้หมัดลูลู่ดิ
พี่ไอพี่ไอรู้ป่ะผมเริ่มอะไรผมนึกว่าแป๊บหนึ่งคือผมคิดว่าเบดมาสเตอร์9ใช่ป่ะผมก็เล่นไปอ่ะเฮ้ยผมก็พยายามหาโลหาอยู่ทำไมเบดมาสเตอร์แค่8อ๋อแม่งไม่มี
ครับ ลืมอะไร
headline สัตว์ลืม
<laughs> เกมไม่มี headline ปิ้ง
เฮียเวล8 เนี่ยทำไมลง
Janna มาเท่าไหร่100 เดียวครับ สวะไหมล่ะไป วิเอเรียวเขาโดน hook เอเรียวเขาโดน hook แต่มันเป็นร่างปลอมมาดิลมหนึ่ง ไอ้ชี้เนี่ยเอเรียวยิงอัดผมเกือบตายลมสองไม่ต้องเล่นเอเรียวตายยังเอเรียวตายแล้วสวยนากวาดลานมาลมสามวายมันยก Janna เราไม่สนฮิวขึ้นมาจากโสรกะมาดิตีทุบตีต่อยลมสี่วูคงปั่น top 3ครับ
อันนี้แรงใช่ป่ะพี่
top 3ครับต่อไปเราเจอตี้เอสเรียวตี้นี้เหลือเอสเรียว2ตี้นี่หว่า ไม่เจอเลยเนาะผมไม่เจออะไรเลยนอกจากเอสเรียว อันนี้เขาให้ hook ลิง ของเราโดนงู hook เอ้ยงูโดน hook งูโดน hook แล้วผมสนที่ไหนผมลมหนึ่ง ผมลมสอง นะเข้าไปต่อยเอสเรียวเมื่อกี้เอสเรียวแม่งยิงแคสมั้งหลังเจ็บชิบหายลมสาม ลิงลอยนาทุบเอสเรียวลมสี่ โซลกา2พวกมึงมันไม่รู้จัก player value สมัยก่อนซะแล้วมันคือกูนั่นแหละ มันคือกูนั่นแหละไอ้เหี้ยมะเร็งทั้งหลายแหล่เนี่ยกูตบไล่ตบมาหมดแล้วคนนี้ก็มีบิดแข็งนะครับซึ่งมันจะเป็นแค่งูกับคาม่าที่โดนนะก็ fuck off มาคาม่าโดน hook ไม่สนนะครับ ล้มหนึ่งบรึมเอเรียวอย่า cast เราแค่นั้นอย่า cast Janna นาผลักเข้ามาจังหวะนี้ลมสองลิง knock up ต่อยังไงเอเรียวจะ cast ได้ไหมต่อยต่อยเอเรียวล้มอะไร อะไร กูเนี่ยแหละนักตบมะเร็งมานักต่อนะไอ้เหี้ยอย่าให้กูเล่น value ไอ้สัสอุ้ยอุ้ยดักStar Guardian ครับ Star Guardian ครับ Star Guardian 3อะไร อะไร อะไรอะไร ไอ้ปื้มมึงห้ามพี่เขาหน่อยดิ
L
โอ้โห
L L.
แล้วเหมือนจะด้วย ขึ้นเวลได้แล้วไหมผม TP Star Guardian เวล10แม่งเลยแล้วกันไอ้สัตว์ โดนเวล10กู ผมเจอตี้นี้นะ Let's fucking go Let's fucking do it <sighs> มาไอ้หนู มี Star Guardian เพิ่มนะครับ มานาเราก็จะเร็วเข้าไปอีกนะครับล้มหนึ่งไปแล้ว TP แคสเดียวพอ บึ้ม นี่ไม่แรงกว่าดาวเดียว แต่สนที่ไหนอะผมสนที่ไหนอะ จบยัง ไอ้นี่เหลือ1-1ใช่ไหมเหลือคนหนึ่ง ยี่จริงแม่งยิงปิ้ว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 ยิงเจนไม่เราเจนหลบหลีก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  เพื่อนมันโดนเชนหลบหลีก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 2 บาทรัวๆโคตรอย่างโง่เลยมีบิ๊กแข้งเหมือนเดิมใช่ไหมครับก็สบายนะ เขามีบิ๊กแข้งเหมือนเดิมก็สบาย ผมอยากฮุกเคสลีนเขานะลูเชียนผมไม่กลัวนะเดี๋ยวผมย้ายบิ๊กแข้งตอน จบซึ่งเขาน่าจะดู live stream ผมอยู่เพราะฉะนั้นผมอาจจะย้ายบิ๊กแข้งไปซ้ายแล้วผมก็ย้ายกลับมาขวาเพื่อให้เขาลกนะครับเรียกว่านี่ปุ๊บเห็นไหมย้ายกลับมาปุ๊บย้ายไหมผมว่าเขาย้ายปุ๊บนี่ผมว่าแคลลีนเขาอยู่ซ้ายเชื่อผม ไอ้เขียนนี้แม่งไม่ย้ายวะ แม่งไม่ทำอะไรเลย แต่เราสนที่ไหนเราลมหนึ่งไปก่อนจังหวะนี้ เราลมหนึ่งไปก่อนไอ้เชี่ยเมื่อกี้ผมโดนเอเรียวแคร์นั่นน่ะครึ่งหลอดแล้วโซลากาฮิวกลับขึ้นมาเอเรียวโดนไป2ลมโดนไป2ลมเป็นลมหรือยังลม3มาไอ้เชี่ยผมโดนเชนตีผมโดนเชนตีแล้วเหลือ GP เหลือไอ้เชี่ยนี่คนเดียว GGWP ครับใครเขาโลหา3ดาวกัน ใครมา roll หา3ดาวมึงเอาคลิปนี้ให้พวกแม่งดู ถ้ามึงทำได้ welcome ครับ เล่นเก่งให้ได้เท่ากูก่อน
ผมไง
ปื้มเงียบเลยปื้มเงียบเลย
ถ้าผมไปฉี่มาพอดีโดนลมพัดแล้วมันหนาวมันปวดเยี่ยว
นี่มีภู30เอ้ยมีภู50ตัว3ดาวกันรัวๆใครเขา roll ใครเขา roll หา3ดาวกัน Welcome to CC fucking god bullshit ปัญญาอ่อนติงต้องสวะหมาครับผมครับ
พี่โกรธใครอ่ะ โกรธผมใช่ไหม
ไม่ใช่
ผมขอโทษแล้วกัน
ไม่ใช่พี่หมั่นไส้พวก roll 3ดาวพี่
ปกติปะ
แบบ
คือถ้าพี่จะบอกว่าใคร
พี่แบบ
ใครกันที่มีตัว 3 บาทไอ้3
พี่แบบ
ดาวเยอะอ่ะก็คือติดชื่อผมหนึ่งในนั้นอ่ะ
พี่แบบ ปื้มห้ามพี่หน่อยดิ
ก็คือผมแบบ
โยกหน้าเฉยมันขี้โกงเว้ยแบบแต่คุณต้องไปให้ถึงนะนี่คือสูตรสำเร็จ CC ที่ผมเล่นตอนเซต 3.5 นะครับ ถามว่า CC มีที่ใครบ้าง 1 Janna 2 ลูลู 3 นาที่ cast แรก 4 วูคง CC ได้รัวๆ 5 นอติลุส CC LE หมู่ แล้วก็ 6 บิทแข็งจริงๆบิทแข็งจะมีหรือไม่มีก็ได้นะครับ มันเอาไว้ cheating ช่วง late game เพื่อให้เขาแบบยืนยากๆบิทแข็งจะมีหรือไม่มีก็ได้ damage หลักจริงๆจะอยู่ที่จันจริงๆ Janna มันไม่ใช่ damage หลักหรอกมัน CC มัน CC หลักจนอีกฝ่ายไม่ได้เล่นแค่นั้นแหละ แค่นั้นแหละ มัน CC หลักจนอีกฝ่ายไม่ได้เล่นครับ จริงๆ damage หลักของ comp เนี้ยถ้าไม่นับ Janna CC หลักใช่ไหมครับ มันคือ GP GP เป็น 5 บาท 2 ดาวที่แรงที่สุดแล้วใช้ง่ายที่สุด แรงแบบแรงเหี้ยๆแบบ 2 ดาวแค่ตุ้มเดียวหายตุ้มเดียวหายอะ แรงแบบ แรงเกินไปอะเออนั่นแหละ มันจะเป็น GP ที่แรงที่สุดเอโซก็ไม่เก่งเท่า GP GP นี่คือ cast เดียวตุ้มรู้เรื่อง มีใครอะเทสก็เป็นแค่อรรถประโยชน์เอ็กโคก็เป็นแค่อรรถประโยชน์อะไรพวกเนี้ย Janna ผมเลยชอบมาเล่น Janna เนี่ยแหละ CC มันแบบ คุณเห็นพวกเขาได้เล่นปะ คุณเห็นเอสเรียวได้ cast กี่ cast ผมถามแค่นี้เอสเรียวได้ cast กี่ cast เอสเรียวที่มีมานากับโชจินอ่ะกูเห็นได้แค่2 cast 2 cast แค่นั้นอ่ะ กูเห็นแม่งได้แค่2 cast แล้วแม่งก็ตายไปโดน loop CC กูโดน Janna ลอยโดน วูคงยกโดนนอติลุสทุบโดนลูลูเฮกวนอยู่งั้นอ่ะ แม่งวนอยู่งั้นอ่ะปุ๊บปับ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 แม่งวนอยู่งั้นอ่ะไม่ได้เล่นอ่ะดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืม subscribe ไลค์แชร์คอมเมนต์กันด้วยนะครับหรืออยากสนุกต่อก็เพียงจิ้มคลิปถัดไปได้เลย
ไม่ใช่เธอก็ไม่เป็นไรหรอกนะ ไม่ต้องทนอยู่เพื่อ